ความงามในโลกของความจริง พวกคุณ player ทุกคนยอดเยี่ยมและสง่างามมาก ๆ ครับ Ladies and gentlemen, and now let's move to ringside to hear the voices of our players. Antonia and Chantalin, the arena is yours.
สวัสดีค่ะ โอ้โห
ขอเสียงสำหรับทุกคนผู้เข้าประกวดทุกคนได้ไหมคะ
ขอดังกว่านี้ได้ไหมคะ
เหมือนได้ยินแต่ฝั่งนี้นะ
ยอด
ฝั่งนี้ไม่ค่อยได้ยินเลย
มากเลย
ฝั่งนี้ขอเสียงจากฝั่งนี้ได้ไหม
ข้างหลังด้วยได้ไหมคะ สุดยอดค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่แอนวันนี้
ตื่นเต้นแทนทุกคนมาก ๆ เลย มันทำให้เราคิดถึงปี 2023 ที่เรามาประกวด Miss Universe Thailand
ใช่ที่ฉันได้ลองเธอฉันจำได้
ฉันก็จำได้
ได้ค่ะ
ไม่แต่ว่ามันเป็น
อ่ะ
moment ที่แบบ คือมันเราตื่นเต้นอยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้ทุกคนแบบ chill chill out a little bit
ใช่ค่ะก็แต่ว่าผู้เข้าประกวดทั้งชายและหญิงเนี่ยทำได้ดีมากๆมี
ดีมาก ๆ เลยแล้วชุดสวยทุกชุดเลย
เราอยากกลับไปใส่ชุด <laughs> เราเดินอีกรอบหนึ่ง
แอนกำลังคิดอยู่ เมื่อไหร่เราจะได้ใส่ชุดราตรีเดินบนเวทีอีกครั้ง
แม่ปุ้ยคะขอซีนได้ไหมคะแม่ แม่ปุ้ยอนุญาตแล้วค่ะ
แต่แม่ปุ้ยต้องเปิดให้เราก่อน Opening Show ให้เรา แล้วก็เดี๋ยวเราตามมาทีหลัง
ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะคะทั้งน้ำพุทั้ง น้ำโอ้โหมาเต็มไปหมดเลยวันนี้
ใช่ หวังว่าไม่มีใครโดนช็อตนะ
ทั้งพลุทั้งน้ำพุนะคะวันนี้นะคะกรรมการนั่งอยู่แม่ปุ้ยไม่มีการบอกอะไรเลยนะคะมาเลย ผู้ชมทางบ้านนะคะอย่าคอมเมนต์แม่เยอะนะคะแม่เก็บหมดเลยค่ะตอนนี้
ไม่เดี๋ยวน้องอะไรนะบิงซูระวังนะ เดี๋ยวน้องบิงซูตอบนะ ระวังนะ
ระวังน้องไม่สูหายด้วยค่ะแม่ค่ะ อ่ะค่ะ
ในใจ อยากรู้
ฉันกำลังจะถามเธออยู่เมื่อกี้นี้
กำลังมีใครที่แบบ shine ออกมา
เราเป็นกรรมการเราสามารถพูดได้ใช่ไหมคะ
ใครหรือ
ใครอยากรู้บ้างคะขอเสียงอีกรอบหนึ่ง
อะไรนะ
เขาบอกว่าวานิซ่า
ไม่ยูถามว่าอะไรนะ
อยากให้ใครเป็นหนึ่งในใจเรา
อ๋อ
ใช่
แล้วลินน่ะ
เอาผู้ชายหรือผู้หญิงก่อนดีคะ
เอา ผู้หญิง
เอาผู้ชายก่อนดีกว่า
1 บวก 1เป็น 5
น้องแมนยูค่ะ แม่ปุ้ยเหรอแม่ปุ้ยมีไหม แล้วก็ผู้หญิงนะคะก็เป็น
อย่าระวังนะ ถ้าตอบผิดนะ เดี๋ยวต้อง
พี่แอนตอบก่อนดีกว่า พี่แอนตอบก่อนดีกว่า
แอนว่านะ ทุกคนสวยหมด
คุณมี
ทุกคนมีโอกาสที่จะชนะได้ เพียงแค่ต้องมีความมั่นใจ ต้องมีความ shine ใช่ไหม
คุณจะตอบคำถามได้หรือยังว่าใครอยู่ในใจของคุณคะตอนนี้ผู้หญิง
ก็ทุกคนไง
เออนะคะ
เราจะค่อยมาตอบทีหลัง ตอนที่เขาตอบคำถามใช่ไหม
ได้
แต่ตอนนี้ทุกคนมีโอกาสเท่ากันหมด
โอเค
อยากถ้าต้องให้คำแนะนำอ่ะให้เลย
ดิฉันไม่แอนอยู่คนเดียวให้ผู้ชาย ก็คำแนะนำนะคะก็ตามพี่แอนเลยค่ะที่แอนว่าไปทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าตอนประกวดพี่แอนก็เป็นคนเดียวนะคะที่แนะนำลินเหมือนกันนะคะก็ตามนั้นเลยค่ะเอาละค่ะ
ก็ฝากน้องๆ หลังเวทีนะคะ Have fun, enjoy, this is your moment ไม่ต้องเครียดนะคะ เพราะว่านี่คือ moment สุดท้ายแล้ว 100%กับหัวใจค่ะ Bye.
ใส่ไปให้สุดเลยค่ะ